เด็ก โอ้ยโดนไล่
สวัสดีครับชาวโลกเรามาไลฟ์กันอีกแล้ว ขอร้านหน่อย
ทุกคนตั้งใจรัด
พี่โดมันผิดกฎปะ
โอ้ยผมโดนล็อกผมโดนล็อก
ถ้ากด Q กด E มันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวา
ใช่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 พอดีผม
ถ้าใช้ตอนเลี้ยวได้คือแบบเร็ว
ถ้าเราไลฟ์สดแล้วเราแบบกด
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ไม่พี่
เราจะโดนแบนไหม
ไม่โดน
จะผิดกฎ
เพราะว่าเรากดตั้งใจกดพีที
กดอะไร
ไม่มีใครพูดอย่างนั้นหนูไม่มีใครตั้งใจเลยทั้งนั้นน่ะคิดมากไปเอง
ไม่แตกไหมไม่แตก
ผมเนี่ยจะแตกแล้วแหละ
เอ้ยใครชื่อเขียวอ่ะขอดิขอดิลำนั้นอ่ะ ขอดิก็แตก
อ๋อเห็นแล้วลำตรงนี้เนี่ยไอ้ยมีลำยกบนหัวเขา
ร้านด้วยร้านด้วยร้านสีเขียวเว้ย
โอ้ ไอเขียวใครโดนล้า เขียวใครอ่ะ PVT มิลเลอร์มิลเลอร์มิลเลอร์ มิลเลอร์จะแตกแล้ว
มันไล่มาเป็นชาติแล้ว
ไล่อยู่ไล่อยู่ ไล่อยู่
แตกแล้วมิลเลอร์แตกแล้ว
เอาชาโดชาโด
ผมอยู่กับ RDX เนี่ย
แจมเมอร์นะ เนี่ย มา
ชาโดใช่ไหมได้ แตกแล้วมั้งเนี่ยชาโดอ่ะแตกแล้ว
เอามี
อาร์เจเจอลูกนึง ครึ่งเรือออดแล้ว ใครเก็บอาร์เจได้ก็เชิญเลย
มิลเลอร์ แตก
โอเคผมล็อกอยู่
ครับ
โอ้ยเฟอิน อีมาสเตอร์
RTX อยู่นี่ Mercedes
ใครมันชนกันเนี่ยมันมาอาทิตย์
ผม
RTX RTX RTX
ไอ้นี้ก็ของร้านร้านร้าน
ไม่ได้มา
นี่แหละเราไม่เน้นละอะไรนะไม่เน้นยิงเยอะหรอก
Mercedes
รอรัด
เน้นมัน
ไนท์ซาก้า
เฮ้ยหนูไล่หนูไล่
เอาล้าล้าล้าแกล้งล้าแล้ว
ล้า
ผมล้าแล้ว
แอดแอดสุดดีกัด
ชาโดชาโดชาโด
อุ้ยอาทิตย์ยังไม่เอ้ย อุ้ยเจ็บ
อุ้ยอยากล้าจังเลย
โดนลูกเอใคร
เอาแล้วมันขับชนตาย
ใครวะเนี่ย
เบรกเลยมาชน
3060 3060
ได้ลบได้
เดี๋ยวนะมัน
โอ้ยเกี้ยไม่โดน
สวยสวย
ลองเอด้านล่างมีเอ
มีอะครับ
ลำแม่โดนขัน
มีแท็กเลย
ผมหันไปไม่ทันมันอยู่ตรงซีแล้ว
ชาโดฟอนต์อยู่ผม
เฮ้ยในซาก้าซาก้า
ชาโดฟอนต์เตก
อาทิตย์แฟร์ไปแล้ว ไม่แฟร์ว่ะเสียว่ะ
อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์
ล้านนะล้านนะล้านนะ
เฮ้ยล้านหรอล้านล้าน นี่เขาล้าน
ล้านนะล้าน
ร้านฝั่งชื่อเขียว
ฮอมันเดินหน้ายังไงนะครับ
ฮอไม่เหรอ
ต้อง
ชาโดฟอนชาโดฟอน
W ค้าง ก้มหน้านิดๆแล้วก็กด W เพื่อเร่งความเร็ว ปกติ W คือจะบินขึ้นใช่ไหมล่ะแต่คุณก็แค่ต้องเอียงหน้านิดนึงแล้วก็บินขึ้น
เฮ้ย3060อยู่ไหนโดนล็อกแล้วมึงอ่ะ
เจ็บอยู่ เรียบร้อย
เอกำลังยิงมันเหรอ
เมซิเดสเมซิเดส สวยครับ
ไม่ทัน
ต่อข้างหลัง
ยิ้มให้กล้องหน่อยแล้ว
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ในซาก้าใครตามอยู่อ่ะ
ผมกำลังตามไอ้ Shadow Front อยู่อะ
ใช่ เหมือนกัน
ตามร้านอยู่
ผมเจอ Shadow Front ละ
โดฟอร์ที่ไหนนะไปร้านเร็วอยู่ไหน
อุ้ยโดนล้าน
ไอ้คอมันหายไปไหนหมดแล้วอะ
จะเหลือเหรอครับ RTX RTX
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอามันเอามันมัน แล้ว
เฮียเขาได้สงสารเลยเฮียโดนไล่สามรอบเลย
มีคนล็อกผมอ่ะมีคนล็อกผม ใครวะใครแม่งล็อกผมวะ ไม่เจอฮะมีละมีละอยู่นี่ไงเจอละเจมส์เจมส์เจมส์ไอ้เจมส์
เจมส์เจมส์เจมส์เนี่ยล่วงแน่เจมส์
อุ้ยโดนแน่ไอ้เจมส์
ตามเจมส์เฮ้ย
เอ้ยลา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 เร็ว เอ้ย
<laughs>
โคตรแย่เลย
เป็นเชิญประกาศเลยเดี๋ยวผมจัดการกับหมวกแล้ว
RTX RTX
เด็กเอเอมานี่ มานี่เลยเด็กเอเอ
RTX RTX
เฮ้ยเผลอกดลงเวรกรรมกดผิดนิ้วกระตุก
RTX ลงน้ำไอ้ลงน้ำเงยหน้าขึ้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนเอ
ใครไม่ลงน้ำวะ
ยิงเจมส์เจมส์อยู่ข้างล่าง
ว้าย ล่วงแล้ว
เฮ้ยเจมส์ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์แม่งดีดตัว มาใหม่นะครับ RTX RTX
โอเคผมเอาแต่ยิงเจมส์ตายแล้ว
สวยครับ มีคนตามผมด้วยครับ สองลำเลยว่ะโอ้ย
โดนไล่โดนไล่โดนไล่ โอ้ยเตะ โอ้ยเตะ
เอ๊ะสองลำสองล
ช่วยด้วยจะแตกแล้วไล่ชาโด
ล็อกล็อกล็อกชาโดอ๋อล็อกไม่ได้มันติดแจมอ่ะล็อกอีกลำก็ได้
แปรมันแปรมันแปรมันแปรชาโดชาโดชาโดแปรละใครเอาเอานะ
โอ้ย
ำสวยผมยิงใคร สีเขียวอ่ะโดนไล่เมื่อกี้
ผมโดนเนี่ยชาโดเลยแหละแตกแล้ว
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ชาโดชาโดใช่ไหมตายเพื่อน
เจมเล่นฮอเจมเล่นฮอ
เฮ้ยไอเอ็กว่ะ
ไอ้30นะ เอาหน่อยเอาหน่อย30
มาคอให้แล้วมาคอให้แล้ว
สวยสามศูนย์ล่วง
เจอฮอแล้ว หลังผมมีตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเขียวเขียว
ผมโดนผมโดนผมโดน
มาคอให้แล้ว จ้า
ชาโดชาโดชาโด
ใครมันยิงวะ
แตก
โอ้ย
ชาโด
ไอ้ชาโดมันแค้น
จอด
ชาโดมันแค้นชาโดมันแค้น
เนี่ยเจมปล่อยมันตีเฮ้ยเพื่อน
RTX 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 นะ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 
ได้แล้ว
ตัวนึงตัวนึงชาโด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 
มันไม่เล่นแล้วอ่ะ
เลยแล้วกัน
เฮ้ยโดนละ
มันไปอยู่ข้างล่างกันเต็มเลย
มันไปขึ้นมาแล้ว โอ้โหโล่งเลยวะเฮ้ยไอ้นี่มันล็อกไอ้นี่มันล็อก
เลยไม่ให้ไม่ให้
โอ้โห รักเพื่อนขนาดนั้นเลยนะ
อะไรไม่ยอมให้ใครร้านแล้วเอาตัวเองหม่งเลย
มีตัวนึงตามผมอยู่มีตัวนึงตามผมอยู่เอาผมล่อเข้าไป
เดี๋ยวผมลงไปเล่นล่างก่อนเพื่อน <laughs> แดงฉานเลยตรงนั้น
มันเยอะจริงมันอีกฝั่งเยอะอีกฝั่งเยอะ
โอเคมันตามผมอยู่ครับ เจอยังได้ยังครับ
โอ้โหทำไมไม่มีสีเขียวเลย
ไม่เอา
แดงเลย
ไม่มีสีเขียวเลย
สีเขียว
สีเขียวเล่นเครื่องบินอยู่
สีเขียว
แป๊บนึง
เอาผมเอาฮอไปช่วยผมเอาฮอไปช่วยผมไปช่วย
ยึดคืนกัน
มาผมไปช่วยแท็กมาเลยนะครับ คนเดียวก็ยึดได้
คนนี้
คนเดียวก็ยึดได้
มาเล่นฮอ
เนี่ย
ข้างล่างมันก็เยอะเยอะ
ไหนอะแท็กเลย
ชาโดแฟร์นะใช่ป่ะเออ
อุ้ยอ๋อมันจะวิ่งอยู่โซน C กับ B ไม่ใช่
A
โอ้โอ้โอ้โดน A ลงนี่อ่ะไอคนขับเครื่องบินตาก่อนมิลเลอร์มาเล่น A อยู่ข้างล่าง
ไหนอะแท็กได้ป่ะครับ
ไอตรงบ้านมันอ่ะ A บ้านมัน
เอบ้านมันนะ
A บ้านมัน A บ้านมัน
ยังไม่แตก
บ้านมันฝั่งขวาใช่ใช่มันยังใช้ A อยู่
ไม่เจอ
หมอ
ยิง A
โอ้ผมกดผิด
ใจขึ้นฮอไหม
นะอ๋อ
เราจะไปยึดบีกัน
อ่ะผมมาให้แล้วผมจะสไนยิงตรง
ตอนนี้กำลัง
ไปไหนลูก
กำลังเล็งอาทิ
เมซิเดสอยู่เลย
เหนียว
หนูแตกก่อนหนูลาดว่ะ
กระโดดจ้ากระโดดกระโดดกระโดด
ทุกคนก็เลย
ผมว่าผมเอาฮอไปเอ้ยเอาจะไปยิงเอมันอยู่ไหนวะ
ว้าวซัดให้แล้ว
อยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลยผมมาให้แล้ว
นี่เห็นละ
เฮ้ยผมเจอเอแล้วเดี๋ยวขอรีโหลดก่อนแป๊บนึงเออยู่จุดเกิดมาเลยขอลุมเอหน่อยครับ
เอ็กโดนฮอยิงแตก
เอ้ยหนูขอได้ไหม
เออยู่นี่เออยู่นี่
โดนอะไรวะน่ะ
โอ้ยใครยิงผมผมมาใครแล้วผมมาใครแล้วเอ
ชาโดชาโด
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้
นี่ผม mark แล้ว mark แล้ว mark แล้ว
ไหน
เอา
mark แล้ว mark แล้วตรงที่ผม mark เลย
ตายไม่ตายว่ะชาโดไม่ตายว่ะพี่เอาดิเอาดิพี่เอาดิโดนยิงว่ะไอ้สัสโอ้โดนอาทิตย์
จะทำอะไรบนนั้นนะ
พยายามยิงเอตัวนั้นอยู่ตายเรียบร้อยโอ้โห940 เมตร
เอแตกยัง
940 เมตร
สติงเจอร์ขนาดอยู่ข้างล่างเลยโดนสติงเจอร์ยิงได้
เอไม่แตกเอไม่แตกอยู่ที่ผม
ยังไม่แตก
ยังอยู่
ไอ้ลาด
mark แล้ว mark แล้ว mark แล้วรถยังไม่แตก
รถจะไม่แตกใช่
บ้านมันฝั่งซ้ายครับ
ผมโดน
โอเคเดี๋ยวผมยิงให้
ฝากหน่อยครับ
ใครขึ้นฮอกับผมดิ คุณจะไม่มึน
โนโนโน
ไม่เหมือนใช่ไหม
เค A แตกแล้วสวยครับ มันมีคนยิงอยู่อ่ะ
โอเคผมเคลียร์ A
อ่า
ยิงไม่โดน
มันคือใครวะ Stinger เหรอ
A อีกคัน A คันรถ
เจอแล้วเจอแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมที่มันกำลังลงเลย
มานี่ไรเครื่องบิน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละคันนั้นแหละมันใกล้พังแล้ว
ได้
มิกาเซ่งอกามิกาเซ่แตกไหม
ไปรัดได้รัดได้เลยเอ้ยแล้วใครมันขับไปกิ้งลงกันเพราะรถกิ้งกิ้งเครื่องบินสองลำเลย
โอ้โอ้โอ้ผมโดนไอ้นี่เจ็ตล็อกสองลำมิลเลอร์มิลเลอร์มิลเลอร์
โอ้สองคันเลยอู้วะ
แตกแตก
สวยแตก
ชิบหายแล้ว
ว้า
ต้องภาคบกแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเดินบกละมันใต้แต้มจากไอ้นี่มากเกินไปละ
โอ้ผมโดน RTX
ฮะ
โอ้
พ่อใครวะขึ้นมาเป็นวันนี้ บอกเลยมึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่
โอ้ไม่โดนใครเลยเนี่ยนะร้องไห้ละ
สงสารเฮ้ยเราดีขึ้นแล้ว
ฮอแตกแล้ว แต่ตอนนี้ผมโดนไล่อยู่
ใช้
help help help
ไอ้พวกนี้มันวิ่งยึดวิ่งยึดอยู่
อืม
โห นี่มัน missile มันทำด้วยอะไรวะเนี่ย
พี่ไม่เห็นคนอยู่หน้านั่นน่ะ
เล็งพี่มันช่วยเล็ง
ตายตายนั่นตายนั่นอ๋อตายแล้วเหรอ
ป้อมแตกแตก
มันคามิกาเซ่ได้ไหมนะครับ
ได้ครับ แต่ว่าต้อง
เป็นC3
ต้อง make sure นะว่ามันจะตาย
ผมโดนเอามีดฟัน
อยู่บนฮอพี่นะ
ผมเห็นฮอ Little Bird อยู่ตัวหนึงใช่ปะ
ไอ้ปอมเอเอหน้าหมีมานี่
เชื่อใครไม่ยิงกูวะรำคาญ
มานี่
โอ้ได้ทันไหมเนี่ย
สวยครับ ผมเจอแล้ว
พี่เอาลำนี้ลำนี้นี่ใกล้ๆเราเนี่ยเครื่องบิน
รถเอเอหรือของ
ฮอ
เอื้อ
อ๋อไม่ใช่เอ
แต่มันมีวิธีให้เด็กฟังกันอยู่นะ
วิ่งพื้นดินให้
กดโซโล่ทุกคนเลย
ทุกคนเลย
แรนดอม
มันมาเจอได้หรอแต่ใครจะอยู่ฝั่งไหนอะไรด้วย
แต้มทีมเราอย่างพุ่งจะแพ้
เป็นแต้มลากเครื่องบินอย่างเดียวไง
เออผมลืมกดไลค์นี่หว่าต้องกดไลค์ก่อน
ถ้าเบื่อไปกดมีดูก็ได้นะพี่ด่ากันยับ
บันเทิงเลย
ผมกลัว AA จีนนั่นแหละครับผมไม่กลัวอย่างอื่น
จริง
อืม
ใช่ครับ
ตอนละแค่เกิดมาบินพยายามหักโฉบหลบหนีใช่ไหมก็ปรึ๊ดไปแล้วเกือบครึ่งหลอดอ่ะ
อืม
มันเล็งแม่นเกิน
ผมต้องไป stream YouTube หลักผมแน่เลย
ตอกเลยพี่ติ๊กตอก
จริงด้วย
บิลลี่บิลลี่ไปด้วย
YouTube หลักผมอะ
พรุ่งนี้นั่งกินสวนเส้นเพราะเดี๋ยวนั่งจ่อมร้านรอความพร้อม
กินสเวนเซ่นกันแล้ว
เส้น
มาพรุ่งนี้ผมรับไปเอาคอมมา
อ่ะพร้อมยัง กดต่อไหม
แน่นอน
มันก็พอที่ว่านะครับ เหมือนในใจลึกๆรู้ว่าคู่อยากเจออีกฝั่งนั้นนะคนละฝั่ง
ครับ
หนึ่งนะขอแต่งก่อน
เลเวล10แล้ว
เปลี่ยนบินบินบิน
ยัง กดยังเอายัง
นะ
หนึ่งสองสามกดแล้ว
อ่าอืม
ปกติเวลากดชนกับคนอื่นไม่ค่อยได้อยู่ฝั่งเดียวกันเลย ทำไมกดวันนี้ชนเจอพวกเดียวกันหมดเลย
น่าจะเพราะว่า
ฟ้าดินเป็นใจ
น่าจะเพราะว่ามันไอ้นี่
คน
มันจัดทีม1 ถึง 16เอ้ย1 ถึง 24ใช่ไหมแล้วก็
เออเออ
อีก24ที่ไหล
อืม อืมอ๋อใช่อาจจะเป็น
คิวนานเกินไปเพิ่มบอทคิวนานเกินไปเพิ่มบอท
<laughs>
<laughs>
นี่มันเกมใช้อะไรเยอะ